ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว TRADERIDER ทุกท่านนะครับนะวันนี้ทีมงานของ TRADERIDER นะครับนะก็มี รูปแบบของการฝากเงินนะครับนะกับอีกโบรกเกอร์ดังหนึ่งในไทยนะครับนะก็คือ Fullerton Market นะครับ ก็เป็นโบรกเกอร์ที่ น่าจะคุ้นหูคุ้นตากันนะครับเพราะผมก็ได้ทำการ บอกวิธีการฝากเงินให้กับทุกท่านไปแล้วนะครับนะ ถ้าท่านใดที่อยากจะยังไม่รู้วิธีการ สมัครนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้ที่เว็บ traderrider.com นะครับนะแล้วเราก็เลื่อนลงไปในส่วนของเมนูสปอนเซอร์นะครับนะสปอนเซอร์โบรกเกอร์ก็จะอยู่อันล่างนะครับนะเป็น Fullerton Market นะครับ ซึ่งก็จะมีการอัปเดตต่างๆจากตัวโบรกเกอร์เองแล้วก็จาก ทางบอร์ดของ TRADERIDER ของเราเองนะครับนะ ก็ผมขอข้ามไปในเรื่องของการฝากเงินเลยแล้วกันนะครับนะจะได้รวบรัดกับทุกท่านนะครับนะ ผมมีบัญชีที่เปิดแล้วก็ยืนยันตัวไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นหน้าต่างของ MT4 นะครับนะแล้วก็ มีเงินมี ยอดเงินที่ยังเป็นศูนย์อยู่นะครับนะก็จะมา ลองฝากเงินดูนะครับนะขั้นตอนการฝากก็จะอยู่ในหน้าต่างนี้นะครับที่ผมบอกนะครับนะ จะมา ถึงในขั้นตอนของการฝากเงินเลยนะครับหน้าต่างนี้นะครับบางคนอาจจะยังไม่ได้นะครับเมื่อสมัครเสร็จเราต้องยืนยันตนแล้วก็ให้สถานะเนี่ยขึ้นว่าใช้งานได้เรียบร้อยก่อนนะครับนะถึงจะสามารถทำธุรกรรมได้นะครับ นะ ก็ไวเลยนะครับก็คือมาในส่วนของขั้นตอนการฝากเงินนะครับ เราก็คลิกขั้นตอนการฝากเงิน รอสักพักครับระบบก็จะพาเข้าไปสู่หน้าต่างของการโอนเงินซึ่งมีหลายรูปแบบมากเลยนะครับ อาจจะดู ห้วนๆหน่อยนะครับกับเมนูแต่เขาให้ช่องทางการฝากเงินโอนเงินถอนเงินเยอะมากนะครับโอนเงินนะครับนะผ่านธนาคาร USD นะครับนะบัตรก็มีนะครับ Visa Stick Pay ยังมีเลยนะครับนะการฝากเงินออนไลน์นะคริปโตเคอเรนซีนะ Neteller Skrill นะ FasaPay โอ้โหเยอะมากนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ local transfer ก็จะเป็นประเทศต่างๆที่เขาไปดีลไว้นะครับไทยมาเลอินโดเวียดนามจีนนะครับนะ เพราะนั้นผมก็ขอเลือกเป็นไทยนะครับ นะครับก็เพราะเป็นออนไลน์แบงก์ไทยเนี่ยก็จะมีทั้งหมด3แบงก์ด้วยกันนะครับนะก็คือ มีในเรื่องของแบงก์ไทย1นะครับนะช่องทาง1เนี่ยปกตินะครับที่ผมไป ทำการบ้านมาก็คือ ใครที่มี หน้าเว็บนะครับนะหน้าเว็บ คือล็อกอินหน้าเว็บอย่างเงี้ยก็จะไปอันที่1นะอันที่3อันที่4เนี่ยเหมาะนะครับแต่สำหรับใครที่อย่างผมเนี่ยฝากเงินผ่าน QR code นะครับนะสแกนตึ้งๆนะครับนะ ก็จบอะไรเงี้ย ก็เป็นช่องทางที่2นะครับนะเป็น KBank ขีด QR code นะครับซึ่งมันไม่ได้หมายความว่ามันมีแต่ KBank นะครับมันมีหลายอันนะครับนะ แต่หน้าต่างก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยเขาจะขึ้นว่า local transfer นะครับ Thailand 2 นะครับนะเราก็เลือกบัญชีบางคนมีหลายบัญชีก็ดูดีๆนะครับนะสกุลเงินเป็น USD นะครับนะแล้วก็ผมจะฝาก 1,000 US นะครับผมก็คลิกว่า 1,000 ระบบก็จะคำนวณมาเลยว่าเอ้ยตอนนี้วินาทีนี้มัน real time มากเลยนะครับนะผมลองแล้วแบบ 5 นาทีนั่งลองนั่งคีย์ก่อนมาทำวิดีโอเนี่ยมันเปลี่ยนตัวเลขนะครับนะเพราะฉะนั้น เขาก็อิงจากราคาบาทณช่วงนั้นเลยมันอาจจะไม่ทุกวินาทีอ่ะแต่ทุกๆนาทีน่าจะเปลี่ยนไปนะครับนะ การฝาก จะใช้ภายใน 2-3 นาทีนะครับสำหรับกรณีที่จะฝาก 1 วันทำการนะโอเคฝากขั้นต่ำ100 US นะครับนะ โอเค นะครับแต่ฝากสูงสุดไม่มีขีดจำกัด ไม่เป็นไร นะแล้วก็กดจ่ายไปนะครับ ก็รอครับระบบก็จะ พาเราไปสู่เนี่ยเห็นไหมฮะก็ เป็นระบบ security นะครับนะในการ นะครับก็ เราก็เลือกนะครับนะเขาบอกให้เราเลือกแบงค์นะครับนะเราจะฝากแบงค์ไหนเห็นไหมครับมันจะมีกสิกรนะครับ PayPlus Online นะครับ เนี่ยของผมเป็น QR code นะครับนะแบงค์อื่นๆอาจจะไม่มี QR code หรือมีผมไม่แน่ใจนะแต่ผมใช้เป็น แบงค์ QR code เนี่ยครับนะใคร ที่มี QR code ของ ไทยพาณิชย์นะครับนะไทยพาณิชย์ก็มาที่เดียวผมได้นะครับหรือใครไม่มีปัญหาในเรื่องของการใส่ID password ที่ล็อกอินเข้าสู่สถานะของธนาคาร ก็ใช้ local transfer Thailand 123 ได้หมดเลยนะครับ นี้ผมก็จะกด process order แล้วนะครับ จะจ่ายตังค์แล้วนะครับ นะเนี่ย นะครับมันก็ขึ้นมาเลยนะครับนะว่าให้เราสแกนนะครับ สแกนเพื่อจ่ายตังค์นะครับก็มาดูกันว่าหลังจากที่เราจ่ายตังค์ไปแล้วเนี่ยระบบจะ Active เงินเข้าสู่ระบบได้ไวแค่ไหนนะครับ นะอันนี้เดี๋ยวผมก็จะสแกนแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ในมือถือของผมก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วว่าเป็นยอดเงินนะครับ รหัสอ้างอิง นะครับเป็นรหัสอ้างอิงนะครับ SCB ก็จะมียอด 31,342.33 โอเคตรงกันนะครับนะ ผมก็จะใส่เตือนความจำผมหน่อยนะครับว่าเป็น โอนเงิน เข้าฟูโรตันนะครับนะ โอเค นะครับ ทีนี้ผมกดตรวจสอบข้อมูลแล้วนะครับ นะมันก็จะตรงกันนะครับมันบอกเป็นเพเพศนะครับนะเป็นบริษัทจ่าย บริษัทเพเพศจำกัดนะครับรหัสอ้างอิงยอดเงินตรงผมก็ยืนยันเรียบร้อยปึ้ง นะครับ ตอนนี้ ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับสลิปโอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็ <coughs> ถือว่าเป็นการฝากเงินนะครับนะ เพราะนั้น ไม่รู้ว่าในระบบมันจะ ขึ้นหรือยังนะครับโอ้ คุณผู้ชม อันนี้คือสด real มากนะ real มากนะครับ อันนี้คือทุกคนอยู่พร้อมกันกับผมเลยนะ นี่ ทุกคนอยู่พร้อมกันกับผมเลยนะแม่งมาแล้ว 1,000 เหรียญ มาแล้ว คุณพระ โอ้โหยอมเลยครับ มาแล้วครับเงินมาแล้วครับเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ในระบบขึ้นหรือยังนี่ในระบบนี้ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ กด refresh ไปสักรอบหนึ่ง แต่ใน MT4 มาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็เป็นการฝากเงินนะครับกับฟูโรตันเห็นกันจะๆนะครับนะผมยังกดโทรศัพท์อยู่เลยนะเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้ว 1,000 US นะครับ นะก็ นี่ก็เป็น เบื้องต้นนะครับสำหรับการฝากเงินเข้าฟูโรตันใครชอบการฝากเงินที่ไวแบบนี้ก็แนะนำครับโบรก Fullerton Market ผมตกใจเลยผมไม่คิดว่ามันจะไวขนาดนี้นะครับนะก็อันนี้ก็เป็นการ ฝากเงินนะครับนะเบื้องต้นกับทาง Fullerton Market นะครับ ก็ใครที่สนใจก็แนะนำนะครับโบรก Fullerton Market ฝากเงินเร็วแบบนี้นะครับนะถอนเงินจะเร็วขนาดไหน นะครับวันนี้ทางทีมงาน TRADERIDER ก็มาแนะนำวิธีการฝากเงินแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะมีการอัปเดตเป็นกระทู้นะครับเป็นขั้นตอนก็สามารถมาติดตาม วิธีการฝากเงินเป็น รูปภาพนะครับนะแต่ละขั้นตอนได้ นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณ คุณผู้ชมท่านเลยนะครับนะสมาชิก TRADERIDER ท่าน ถ้าพูดผิดพลาดประการใดนะครับตกหล่นยังไงต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน นะครับฝากไว้สำหรับการฝากเงิน Fullerton Market ด้วยสวัสดีครับ